กลับมาอีกครั้งกับ GGReview วันนี้อยู่กับรีวิว S.H.Figuarts GOZYUWOLF จาก โกจูเจอร์ นะครับผมเป็น Sentai Ring Limited Edition ด้วยนะ ก็ทราบมาว่าเป็นล็อตแรกๆนะครับที่จะได้ตัว Sentai Ring มาด้วยนะ ก็ต้องมารอดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นกล่องเฉพาะตัวอย่างเดียวมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งค่าตัวเปิดตัวของเขาตอนนี้นะอยู่ที่ 9,900 เยนแบบรวมภาษีที่ญี่ปุ่นนะครับ บ้านเราก็ประมาณ 2,000 บวกลบนะฮะ ไปลองหากันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับ เป็นกล่องที่ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่กว่า 2 ตัวที่ผ่านมานะฮะ อย่าง King o g e r นะที่เป็นคุวากาตะโอเจอร์เนาะ แล้วก็ตัวบุลเลสใช่ไหมฮะ ก็ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะกล่องประมาณตรงเนี้ยประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าตรงเนี้ยด้วยความที่มันมีลิงแถมมานี่เห็นไหมอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะฮะ ก็ทำให้กล่องเนี่ยมันมีขนาดที่ดูใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ความหนาของด้านข้างนะครับผมก็ยังถือว่าทำได้ใกล้เคียงกับ 2 ตัวที่ออกมาก่อนหน้านะฮะ ซึ่งถ้าวางแบบสันด้านข้างอะไรเงี้ยเนาะ ก็สามารถวางด้วยกันได้อย่างพอดีพอดีนะครับ โดดเด่นไปด้วยตราสัญลักษณ์ของขบวนการนี้นะครับผม แล้วก็ชื่อของ Gozyuwolf นะฮะ ก็ดูแนวนอนก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ด้านบนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ยังเป็นชื่อแล้วก็สัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่ผมชอบนะก็คือมี SH Figuarts นะครับสกรีนอยู่ตรงแผ่นพลาสติกตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นดีนะ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ของตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ นี่เลย การโพสท่าทางที่โดดเด่นถึง 4 ท่าด้วยกันของ Gozyuwolf นะครับ แล้วก็ตัวแหวนนะ Sentai Ring ที่เขาแถมมานะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับ Figuarts กล่องหลังๆนะครับ ก็คือไม่มีแผ่นคู่มือมาให้แล้วนะ แต่จะมีการสกรีนอยู่ตรงที่ปีกกล่องแทนนะครับ ว่าเฮ้ยการเล่นเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็มีอยู่มาฝั่งเดียวนะครับและนี่นะครับก็คือแผงที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะมีโกจูวูฟเด่นอยู่ตรงกลางนะครับมือข้างซ้ายเนี่ยมีถึง 6 แบบนะฮะแล้วก็มือด้านขวานะครับมี 5 แบบนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมมาให้มาเป็น 6 คู่เท่าๆกันนะฮะซึ่งด้านบนก็จะมีเทกาซอสด้วยนะครับเดี๋ยวเราแกะดู detail กันเลยแล้วกันนะครับและก็อยู่ในมือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Gozyuwolf นะครับผมเป็น SH Figuarts รุ่นปกตินะครับไม่ใช่ชินโคโชเซโฮเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วในส่วนของไรเดอร์ตัวหลักหรือว่าเซนไตในตัวหลังๆที่เขาทำมา ผมว่ามันก็ค่อนข้างทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะถึงแม้ว่าในเรื่องของอิสระหรือว่าจุดขยับเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่ากับชินโคโชเซโฮแต่ผมก็เชื่อว่าในหลายๆตัวเนี่ยเพียงพอต่อการโพสท่าประจำตัวแน่นอนนะครับอ่ะเรามาดู detail กันก่อนเลยนะในส่วนของความรู้สึกแรกที่ผมได้จับเจ้าตัว Gozyuwolf เลยนะ ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆเลยนะ มันค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะครับ คือ ถ้านับจากภาพที่เราเห็นดีไซน์ตั้งแต่แรกอะเอาจริงๆ ถ้าเทียบแค่ตัวคุวากาตะโอเจอร์บุลเลสแล้วก็ตัวของโกจูวูฟนะครับผมจริงๆอ่ะผมค่อนข้างจะชื่นชอบตัวคุวากาตะโอเจอร์มากที่สุดนะแต่พอเป็นของเล่นตัว Figuarts นะฮะผมรู้สึกว่าตัวของโกจูวูฟเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้แบบดูมี layer นะครับ มีสันมีขอบที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รวมไปถึงตรง texture ของชุดนะครับ ที่ก็ทำออกมาได้โอเคเลยนะ ก็มีความคล้ายกับตัว SH Figuarts 01 นะครับ ก็เลยให้คะแนนความประทับใจส่วนตัวกับตัวนี้มากที่สุดในฐานะของ SH Figuarts นะครับ ส่วนตรงกลางนะที่หลายคนรู้สึกติดว่าเฮ้ยมันดูโล่งไปมันน่าจะมีลูกเล่นมากกว่านี้นะ ก็ในทางดีไซน์ที่เห็นตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าพอดูไปดูมาหลาย ๆ ตอนจนถึงตอนนี้เนาะ ก็รู้สึกว่าชินนะฮะผม แล้วก็ตอนนี้ตาผมก็ไปโฟกัสที่ตัวใบหน้าของเจ้าตัวโกจูแทนที่จะไปโฟกัสที่ตรงอกตรงกลางนะฮะ แต่หมุนไปหมุนมานะก็ต้องยอมรับว่าในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยเกาะตรงขานะฮะตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะแหลมแล้วก็ติดมือมากๆเลยนะในการจับเล่นเมื่อกี้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็ต้องทั้งระวังเรื่องของการบาดแล้วก็การหักนะครับผมตรงนี้มันก็มีความแบบแง่งๆยื่นๆมาพอสมควรเลยนะอ่ะดูด้านหลังด้วยนะฮะนี่สวยงามสวยงาม มันเล่นแสงเล่นไฟดีจริง ๆ เลยนะ แล้วก็ตรงข้างบนหัวนะครับ ก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็ระวังตรงส่วนของเขานะฮะที่ค่อนข้างจะคมแล้วก็น่าจะดูหักง่ายเหมือนกันนะ ก็ตรงช่วงเท้านะครับไม่ได้มีdetail หรือลวดลายอะไรเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างแตกต่างจากฝั่งของไรเดอร์อยู่พอสมควรที่แต่ละตัวเนี่ยเราก็จะชอบในความ create ลายต่างๆของเขานะครับ ก็โดยรวมนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดีไซน์แล้วก็body ของเจ้าตัว Gozyuwolf นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องจุดขยับกันต่อเลยนะ ในส่วนของจุดขยับนะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนหัวเช่นเดิมนะครับ มาดูการก้มมันก่อนเลยนะ นี่ดูด้านข้างชัดๆนะครับ ผมรู้สึกว่าก้มได้ไม่เยอะเท่าไหร่ตั้งแต่แรกนะครับ ผมอาจจะด้วยแบบว่าตรงช่วงตรงปลายๆตรงนี้มันติดกับเกาะอกนิดนึงนะครับทำให้คอเนี่ยมันลงมาได้แค่นี้นะครับ เสียดายเล็กน้อยนะครับ ว่าเฮ้ยมันน่าจะได้มากกว่านี้นะ การเงยนะครับก็ติดที่เกาะตรงด้านหลังนะครับ ผมตรงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะว่าติดนะ ถ้าใครอยากจะได้แบบว่าเงยเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องใช้การงอตัวช่วยขึ้นมานะครับแบบนี้นะฮะก็จะได้ท่าทางที่แบบว่าเป็น iconic ประจำตัวของ Gozyuwolf นั่นเองนะครับพอใช้ body มาช่วยนะครับผมก็ทำให้สามารถเงยทั้งตัวเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะก็ถือว่าชดเชยในส่วนที่คอเนี่ยมันเงยหน้าได้ไม่เยอะเท่าไหร่ที่เราได้ลองไปเมื่อกี้นะครับส่วนการก้มนะครับก็ทำได้ประมาณหนึ่งเลยนะก็ค่อนข้างมาตรฐานตรงนี้เลยนะครับและจุดที่ต้องระวังก็แน่นอนนะครับว่าตรงใต้ของเกาะอกนะครับกับตรงเข็มขัดเนี่ยมีโอกาสที่จะชนจะขูดกันได้นะครับถ้าเล่นไม่ดีนะแม้ว่าดูจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ติดกันซะทีเดียวนะแต่ก็ไม่เสี่ยงที่จะก้มเยอะเกินไปดีกว่านะครับการเอียงตัวนะครับทำได้เยอะประมาณหนึ่งแล้วนี่ จนตัวนี้หลุดออกมาเลยนะครับก็จริงๆมันคงไม่มีใครจัดท่าถึงขนาดนี้นะครับผมก็ด้วยความที่ body ของเจ้าตัวโกจูวูฟเนี่ยมันค่อนข้างจะ fix ลักษณะของชิ้นผ้าที่พับมาอะไรเงี้ยเนาะรวมไปถึงเนี่ยตรงสังเกตดีๆนะฮะทั้งสองฝั่งอ่ะมันจะไม่ได้ระนาบเดียวกันซะทีเดียวนะในส่วนของ body นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยทำให้ในการขยับแบบเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะต้องใช้มุมกล้องหรือว่าหาท่าทางที่มันดูพอดีพอดีในแต่ละท่านิดนึงนะครับทั้งสองฝั่งไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าด้วยลักษณะโดยรวมเนี่ยมันทำให้เรายังรู้สึกสมดุลอยู่นั่นเองนะครับชิ้นเกาะไหล่นะครับขยับได้หน่อยนึงนะครับผมทั้งขึ้นทั้งลงอย่างนี้นะฮะก็ไม่ควรไปใช้ความรุนแรงกับเขาเยอะนะครับก็มีโอกาสที่จะหลุดออกมาหรือหักได้นะครับก็จะสังเกตว่าตรงด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีการขยับตามมาอย่างนี้ด้วยนะซึ่งบอกตรงๆว่ามีโอกาสที่จะเป็นรอยแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเราเล่นบ่อยๆแล้วก็ใช้ท่าทางที่มันกางชิ้นส่วนเกาะไหล่เยอะนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเกินไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าชิ้นเกาะไหล่อันนี้นะครับ slope เนี่ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างจะยกสูงเลยนะแล้วก็ตัวของเกาะเนี่ยมันติดอยู่กับตัวของส่วนของ body นะครับไม่ได้ติดอยู่ที่ส่วนของต้นแขนนะฮะทำให้จริงๆแล้วเนี่ยในการขยับแขนเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ติดเกาะไหล่ซะทีเดียวนะครับผมแล้วก็เล่นได้อย่างไม่ต้องกังวลเกินไปนะตรงนี้นะครับนี่ แต่ว่าในเรื่องของการซ่อนข้อต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ยอมรับเลยนะว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผมในการถ่ายรูปมุมต่างๆอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะต้องใช้มุมกล้องช่วยพอประมาณนะครับการกางแขนนะครับค่อยๆดันขึ้นไปนะฮะ มันได้ประมาณ 90 กว่าองศา ซึ่งถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมอันนี้ส่งมาจากการที่ชิ้นส่วนของเกาะไหล่ที่ผมบอกเนาะมันไม่ได้ติดอยู่กับตอนต้นแขนอย่างนี้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะแบบมีความแบบเห็นข้อเห็นอะไรอย่างนี้ไปบ้างนะแต่เอาจริงมันก็ถือว่ามีอิสระพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของการพับนะฮะนี่ ก็ได้ปกตินะครับผมไม่มากไม่น้อยนะฮะเพราะว่ามันก็ fix ในเรื่องของลักษณะการออกแบบแล้วก็ชิ้นส่วนเกาะมาแล้วนะครับการหมุนแขนก็ทำได้ดีไม่ติดอะไรเลยนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างพึงพอใจนะครับแวะมาดู detail ที่อกกันอีกนิดนึงนะฮะตรงนี้ก็เท่าที่ลองจับๆเล่นๆนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นรอยเหงื่อเป็นรอยง่ายอะไรเท่าไหร่นะครับก็เล่นได้อย่างไม่ต้องกังวลครับ ในส่วนของช่วงขาช่วงเอวกันบ้างนะครับผมนี่หมุนนะฮะ หมุนได้360 องศาเลยนะครับผมตรงนี้ไม่ได้ติดอะไรเลยนะทำได้ดีนะครับมาต่อที่ช่วงขากันนะครับผมตรงนี้ผมอาจจะต้องใช้ความระวังในการขยับนิดนึงนะเพราะว่าสังเกตว่าตรงช่วงนี้ครับกับช่วงตรงเนี้ยตรงเบ้าตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่ขยับถ้าขึ้นไปเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนกันหรือขูดกันได้นะครับก็เท่าที่ลองคร่าวๆนะครับผมไม่สามารถกางได้เยอะมากเท่าตัวชินคอกโชไซโฮอยู่แล้วนะครับเราจึงต้องใช้วิธีการแบบว่าบิดไปด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างหรือว่าใช้เรื่องของการงอข้อเข่าช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในการโพสท่าทางต่างๆของเจ้าตัวโกจูวูฟนะครับเพื่อให้การเล่นเนี่ยเป็นไปอย่างสบายใจเนาะแล้วก็ลดโอกาสในการที่แบบว่าเฮ้ยมันจะขูดจะหักอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะบอบบางอยู่พอสมควรนะครับผมในจอยของตัวขาตรงนี้นะฮะมันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้นะครับถ้าเราหักบิดไม่ดีนะฮะบิดไปทางด้านหลังก็ ได้หน่อยนึงนะ จริงๆมันบิดได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าผมก็กลัวว่ามันจะไปขูดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถึงแม้ช่วงต้นขาจะดูน่ากังวลนะครับ แต่ช่วงเข่านะฮะก็ทำออกมาได้ตามมาตรฐานโอเคดีเลยนะ ตรงส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อนะครับของน่องแล้วก็ของตัวต้นขาด้านบนเนี่ยนะครับผมมันยังมี slope ที่มันทำให้เรารู้สึกว่ากางได้เยอะอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าด้านหน้าที่เป็นเกาะแหลมๆตรงนี้มันจะมีความน่ากลัวแล้วก็ต้องระวังในการเล่นอยู่บ้างนะ แต่ถ้ามองในเรื่องของการพับอะไรเงี้ยนะก็คือตามปกติมาตรฐานเลยนะครับ ข้อเท้านะครับสามารถหมุนได้รอบ 360 องศาไม่ติดอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตรงปลายเท้านะครับแน่นอนว่าสามารถขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ เป็นลูกเล่นมาตรฐานของ Figuarts ในยุคนี้แล้วนะ โดยรวมนะครับแม้ว่าจะมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยอาจจะกังวลใจในการขยับเล่นเยอะๆนะครับหรือว่าความที่แบบว่าเฮ้ยมันยังไปไม่สุดในบางจุดนะครับแต่ผมว่าโดยรวมแล้วนะในเรื่องของอิสระการขยับลูกเล่น หรือว่าการหมุนอะไรบางอย่างนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้โอเค ถ้าจะเสียดายจริงๆนะฮะก็จะมีแค่ช่วงแบบเบ้าต้นขาเนี่ยแหละครับแต่ก็เข้าใจได้นะว่ามันไม่ใช่ชินภพโชเซโฮนะ ถัดมานะครับเทกาซอสนะครับของ SH Figuarts Goju detail แบบ layer ต่างๆนะจัดเต็มมากๆ แล้วผมว่าเป็นหนึ่งในชิ้นที่ทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับอาวุธที่แถมมากับเจ้าตัว Figuarts นะครับดูกันชัดๆไปเลยนะครับนี่ถ้าแหวนด้านในเขาสกรีนมาได้อีกนิดนึงนะครับผมเป็นอะไรที่ perfect สุดๆไปเลยนะและแน่นอนนะครับว่าสามารถขยับได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะนี่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงฝั่งเนี้ยผมไม่กล้าขยับเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะไปชนกับตรงนิ้วมือนะครับผมนิ้วโป้งนะแต่ผมคิดว่าในส่วนของนิ้วโป้งอ่ะมันมีความยืดหยุ่นที่แบบว่าเป็นยางยืดหยุ่นอยู่หน่อยนึงนะครับก็ถ้าเล่นจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถไปต่อได้นะทุกคน วิธีการใส่เทกาซอสไปกับเจ้าตัวโกจูวูฟนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะเพียงแค่ใช้มือจับนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแทนที่ที่มือนะครับนี่ตรงข้อมืออย่างนี้เลยนะครับจากนั้นก็ติดเข้าไปนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยงามเลยนะครับตอนเปลี่ยนมือนะครับบอกเลยว่าต้องระวังจุดนี้พอสมควรเลยนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบว่าจะแทงมือเราได้นะหรือถ้าใครหลบเจ้าตัวนี้แล้วไปจับตรงอื่นนะครับก็มีโอกาสที่จะลื่นหรือว่าทำมุมผิดพลาดจนเกิดการหักได้นะครับก็ต้องเล่นระวังระวังพอสมควรเลยนะครับในส่วนของการเปลี่ยนมือนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างมือซ้ายที่แถมมาในกล่องนะครับผมการลงสีอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าตัวแหวนเนี่ยมันได้อีกนิดนึงนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะครับซึ่งผมว่ามือต่างๆที่ให้มานะเอาจริงๆก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกแล้วก็เพียงพอสำหรับการโพสท่าทางต่างๆของ Gozyuwolf แล้วครับในส่วนของ Sentai Ring ที่แถมมานะครับจะมาเป็นซองอย่างนี้เลยนะแล้วก็ให้ตรงที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับมา 2 ชิ้นนะครับลวดลายนะครับก็จะเป็น 50 Special นะครับแล้วก็เป็นลาย Gozyuwolf นะครับซึ่งเมื่อเลื่อนภาพออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเทกาซอสนะครับโดยสรุปนะครับเจ้าตัว SH Figuarts GOZYuWolf กล่องนี้นะผมว่าเป็นอีกตัวนะครับที่สามารถเอามาเล่น action ได้อย่างสนุกสนานเลยนะ ด้วยลักษณะท่าทางหรือว่าข้อต่อต่างๆนะครับที่เขาออกแบบมาให้เราสามารถทำท่า action ตามกับเนื้อเรื่องต่างๆนะที่มันจะดูออก over หรือว่าดูบิดๆหน่อยนะผมว่าตรงนี้นะครับทำออกมาตอบโจทย์คนที่ชอบ character โกจูวูฟได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายแบบว่าเฮ้ยต้องขยับได้สุดทางนะครับหรือว่าสัดส่วนต้องสมจริงสุดๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมรู้สึกว่าตัวนี้นะครับก็น่าจะยังไปได้มากกว่านี้นะครับผมแต่แน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็น Figuarts ปกติไม่ได้เป็นชินโคโชเซโฮเนาะทำได้ขนาดเนี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับและทุกคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัว Gozyuwolf อันนี้นะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมรออ่านของทุกคนเลยนะว่าเฮ้ยจับจริงแล้วเป็นยังไงนะครับผมชอบไม่ชอบส่วนไหนหรือว่าผมตกหล่นในจุดไหนไปเนี่ยก็แนะนำกันได้นะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง GojiGOD เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปต่างๆต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ